โลโลครับได้แล้วครับ โลโลครับได้แล้วครับ กราบนมัสการพระอาจารย์ถนอมครับแล้วก็ครูบาอาจารย์อยู่ห้องเรียนแล้วก็เจริญพรญาติโยม อาตมาเป็นคนเชียงรายนะแต่ได้มีโอกาสไปจำพรรษาอยู่ที่กรุงเทพ วัดเวียงตลาดภู และได้มีโอกาส ได้ศึกษากับพระอาจารย์หลายครั้งแล้วที่โรงเรียน
อันนั้นไลฟ์เบไลฟ์เฟซ
อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนปิดอันนี้มาอันนี้ไลฟ์ไลฟ์
จอมเพชรไทย แต่ก็ได้ไป
นั่นเฟซอันนั้นติ๊กต็อก
ติ๊กต็อก แต่นี้
แต่ครั้งนี้ก็มีโอกาสได้มาเรียน ได้ความเมตตาจากพระอาจารย์ถนอมที่ได้เปิด หลักสูตรนี้เพื่อพระคิลานุปัฏฐาก เพื่อให้พระและสามเณรได้นำไปใช้ช่วย ดูแลครูบาอาจารย์และพระภิกษุสามเณรเพื่อนสาธมิก ก็ กราบขอบคุณพระอาจารย์ที่ให้โอกาสครับ
แล้ว แล้วเป็นไงบ้างครับเรียนได้เอ่อทักษะไปพ่องเอาบอกแนะนำลาเป้ไปตัวห้องนะมาแบบว่าเป็นวัดเป็นว่าอย่างเงี้ยใครที่นอนเป่าลาเป้มาบอกตัวก่อนครับ